ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Editor Panel กันนะครับ ในส่วนทางด้านด้านข้างแถบซ้ายมือนะฮะ จริงๆแล้วตัว Editor Panel ตรงนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ผมจะเรียกตรงนี้ว่าส่วนด้านบนนะฮะหรือ Top Menu ส่วนตรงกลาง นะครับ เป็นพวก Main Menu นะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ คือ Footer Menu ในส่วน Top Menu ครับ จะมีเมนูอยู่ สอง อัน ก็คือเป็นขีด สาม ขีดกับผมเรียกว่าจุดเก้าจุดละกันเนาะ ตัวขีด สาม ขีดเนี่ยจะพาเรามาที่หน้าในส่วนของ Setting นะครับ แล้วก็ Navigator from Page นะ ส่วนตัว จุดเก้าจุดตรงเนี้ยมันจะเป็นพาเรามาสู่ Element หรือว่า Widget ต่างๆ นั่นเอง ในส่วนของตัว Widget นะครับ ถ้าสมมุติเราลากลากเข้ามาที่ ที่ตัว ตรงกลางนะฮะ ตรงเนี้ย เขาจะเปลี่ยนไปเป็น editing widget edit widget นะครับ แล้วก็ในส่วนของ edit เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม แถบหลักๆ ก็คือ content style แล้วก็ advanced ซึ่งตรงนี้จะเปลี่ยนไปตาม widget ที่เรา ที่เรานำมาใช้นะครับ แต่ว่าตัว ตัวแถบตรงกลางเนี่ย จะมีอยู่ สาม สาม แถบหลักๆ ก็คือ Content Style แล้วก็ Advanced ครับ